สวัสดีค่ะ เดือนมีนาคมนี้น้องจีจี้พาทุกคนมาร่วมกิจกรรม 10 เดือน 10 งานบริการ มาห่มสไบแล้วไปทำกิจกรรมสนุกๆ เรียนรู้การทำยาดมสมุนไพร แป้งร่ำน้ำปรุงกันนะคะ เมื่อวันที่ 22-23 มีนาคมที่ผ่านมา สำนักงานกพร.ร่วมกับกรุงเทพมหานคร จัดเวิร์กช็อปทำยาดมสมุนไพร แป้งร่ำน้ำปรุง ไว้เตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้ ฟรี ณ ศูนย์บริการร่วมชั้น 2 ติดลานไอซ์สเก็ต ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ มาชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
ว่ายังไงไหมคะ สวัสดีค่ะ จีจีอยู่ชื่อจีจีอยู่ในมีนาทีชาบริการพักกัดที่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 รู้กันคุกกี้
สำหรับเดือนหน้าวันที่ 19-20 เมษายนนี้ สำนักงานกพร.จะร่วมกับกรมขนส่งทางบก จัดบริการเปลี่ยนใบขับขี่เป็นดิจิตอล พิกัด ศูนย์บริการร่วมชั้น 2 ติดลานไอซ์สเก็ตที่เดิม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วมาเจอน้องจีจี้กันนะคะ บ๊ายบาย
พี่ว่ายังไงไหมคะ